สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องกุ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้พามาชมรถคันนี้นะคะ TOYOTA Yaris 1.5 นะคะ ปี 2008 นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะที่เราทำคลิปวิดีโอตอนชงล้างทำความสะอาดนะคะ วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพามาชมรถทั้งคันว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ ลูกค้าสำหรับเจ้า TOYOTA Yaris ตัวนี้นะคะ ราคาผ่อนถูกมากๆนะคะ ลูกค้าราคาผ่อนเพียงเดือนละ 3,700 นะคะ ลูกค้า ผ่อนสบายมากๆ ผ่อนถูกยิ่งกว่ามอไซค์ใช่ไหมคะน้องแบงค์ อะไรนะคะ
ราคาเต็มราคาเต็ม
อ๋อ ราคาของเราอยู่ที่ 199,000 บาทนะคะ ตัวนี้ไม่ข้าม ตัวนี้นะคะ ราคาไม่ถึง 200,000 นะคะ ลูกค้าผ่อนสบายผ่อนถูกมากเลยค่ะ พร้อมแล้วเข้ามาชมใกล้ๆกันเลยค่ะนะคะ เริ่มจากไฟหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าก็ไฟหน้าเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้มีมาพร้อมไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไปค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ถัดไปค่ะ จ้ะมาในส่วนของล้อนะคะ ล้อตัวนี้ก็จะมาพร้อมแม็กนะคะ ล้อแม็กแต่งนะคะ ลูกค้าตัวนี้แต่งได้สวยงามมากเลยนะคะไปค่ะ
ไม่เอี่ยมเลยนะครับเนี่ย
มาใน ใช่แล้วนะคะ ในส่วนของตัว
ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวนะคะ ก็อยู่แก้มด้านข้างนะคะลูกค้าแล้วก็มีตรงนี้เนาะ
จะมีแก้มด้านข้างนะคะ แล้วก็มีกระจกด้วย
มาพร้อมกระจก ใช่แล้วค่ะ นะคะ สีสันสวยงามมากนะคะแล้วก็ในส่วนของที่เราจะแถมเพิ่มให้ลูกค้านะคะน้องแบงค์คือติดสเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ
นะครับ ครับผม เราจะติดสเกิร์ตให้ฟรีรอบคันเล่
ใช
ย
ใช่แล้วค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราพร้อมมาดูด้านในกันนะคะสภาพนี่คือ
ครับผมดูจากประตูก่อนไหมครับ
ใช่ค่ะ ดูจากประตูก่อนนะ แผงประตูตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ
ครับ
<laughs> แผงประตูก็จะเป็นหนังนะคะ ไม่ใช่เบาะ <laughs> นะคะ นี่สภาพยังสวยไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ กระจกก็เป็นไฟฟ้า
ครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ
ทั้ง 4 บานนะคะ ออโต้1บานนะ ตัวนี้ก็เป็นล็อกปลดล็อกนะคะจ้ะ
ครับผมนี่ครับภายใน
ถัดเข้าไปค่ะภายในเบาะก็เป็นเบาะหนังสภาพนี่คือสวยงามมากกริบมากนะ สภาพ 99% นะ พี่คิดว่า
ใช่ครับ
99 นี่ยังน้อยนะ น่าจะ100ได้นะเนี่ย สภาพคือใหม่มาก
ใช่ครับใหม่กิ๊กเลยใช่ครับเราขอแบบว่าดูคอนโซลหน่อยฮะ
ใช่แล้ว คอนโซลค่ะ คอนโซลของเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ สภาพนี่คือก็ไม่มีรอยเหมือนกันนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรทั้งสิ้นนะคะ ภาษีนะคะ หมดปี
66
66
ใช่
ปีนี้
ปีหน้า
ปีหน้าใช่ไหม
ใช่ครับปีนี้65
พี่เล่นมุกน้องแบงค์
เอาเหรอ ไม่นะ
มาเลยค่ะแอร์แบ็กของเขานะคะก็มีมาให้พร้อม2ลูกนะคะ
โอเคครับ ครับผมวิทยุ MP3 นะครับ
มาจ้า วิทยุ CD MP3 Air ก็เป็นแอร์อัตโนมือนะคะ
เกียร์
ลูกค้าเกียร์ออโต้นะ เป็นแบบขั้นบันได
นะครับใช้งานง่ายนะพี่เนาะ
ใช้งานง่ายตัวนี้
ใช้งานง่ายนะครับพรมเปลี่ยนใหม่ให้นะฮะเป็นพรมกระดุมนะคัรับ
ต วนี้มาพร้อมพรมกระดุมทำความสะอาดง่ายเช่นเคยน้องแบงค์
ครับผมไป
จ้า ตัวนี้นะคะจะบอกว่าขับดีขับมันประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะด้านหลังตัวนี้เดี๋ยวเราจะใส่สเกิร์ตเอ้ย
นี่ครับ
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าสปอยเลอร์ เดี๋ยวเราจะใส่สปอยเลอร์ตรงนี้นะคะ
สปอยเลอร์ใช่ด้านหลังสปอยเลอร์
แล้วก็พร้อมติดสเกิร์ตให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ภายในนะคะมา ตัวนี้นะคะภายในของเขานะคะ สภาพก็คือยังสวยงามเนาะตัวนี้
ครับผม
สามารถพับเบาะได้นะน้องแบงค์
แล้วครับบอกติดได้ด้วยเหรอครับ
พับเบาะเวลาเราต้องการวางของแบบให้ได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ กว้างมากนะครับลูกค้าแล้วลูกค้าไม่เชื่อเดี๋ยวให้พี่กุ้งนั่งให้ดูพี่กุ้งลองนั่งหน่อยพี่
กว้างมากจริงๆพี่นอนได้เลยค่ะน้องแบงค์
ได้เลยเหรอพี่
นอนได้เลยนี่
นี่ฮะทุกคนดูนะฮะข้างหลังมันเหลือๆเลยนะครับเนี่ย่
ใช
สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะฮะที่อยากว่าแบบว่าอยากแบบว่าหาเอาไปขนก็ขนของได้เหมือนกันเวลาไปเที่ยวก็ไปเที่ยวกับเพื่อนได้
ถูกแล้ว ได้น้องแบงค์เนี่ยที่สำคัญนะคะ เวลาเราไปตลาดเนาะ
อ่า
อันนี้นะคะ
ของสดของทะเลนะครับ
ใช่ ไม่เลอะพรมแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
ก็
น้ำหยดน้ำหยดไม่ซึม
ขายรถยาริสทีไรพี่อยากนำเสนอตรงนี้มากค่ะ เพราะว่าพี่มีประสบการณ์มาแล้วนะคะ เหม็นมากค่ะปลาหมึกล้างไม่ออกเนี่ย
ตอนนั้นที่ปิดปลาหมึกไว้ใช่ไหมพี่
วางไว้อย่างนี้เลยค่ะ แบบเลอะไปหมดเลยนะคะ
ลูกค้าอย่าลืมเปิดนะครับเวลาซื้อของต้องเปิดขึ้นมาเปิดง่ายไหมพี่
อย่าลืมนะคะ ใช่เปิดง่ายมากค่ะ
กดขึ้นมากลึกนึงนะครับเปิดขึ้นมาได้เลย
นะคะ วางได้เลยนะคะไม่เลอะ
ทำความสะอาดง่ายนะฮะน้ำไม่ซึม
ใช่แล้ววิธีการ
โอ
อัน้นี้จะเป็นล้อยางอะไหล่นะคะอยู่ตรงนี้เนาะ
อันนี้เป็นล้อยางอะไหล่นะครับอ๋ออยู่ข้างในอีกอันนึง
ใช่แล้วแม่แรงอะไรก็อยู่ครบเรียบร้อยนะคะ
นี่นะครับมีเก็บไว้ให้เรียบร้อยเลยเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะสามารถเปลี่ยนได้ทันที
ใช่แล้ว ถูกแล้วค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นด้วยนะ
ต้องเปลี่ยนเป็นด้วย ผมว่าเราเรียกคนมาช่วยเปลี่ยนดีกว่าให้
<laughs> ไปแล้วค่ะ
โอเคครับไปดูห้องเครื่องกันเลยครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนห้องเครื่องกันค่ะ เอาละเอาละ เปิดยังไงเนี่ย มาค่ะ ชึบนะคะ สภาพนี่ก็คือสวยงามมากเลยนะ
ครับ
น้องแบงค์ลืมอะไรคะ นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์
นี่ครับ
VVTi นะคะ ขับดีขับประหยัดน้ำมันนะคะ
อ่า
ลูกค้า จากประสบการณ์โดยตรงนะคะ ใช้งานจริงนะคะลูกค้า
อ่า ถ้าเทียบกับรุ่นเดียวกันนะครับในปี 08 เนี่ยผมว่าเครื่องยนต์ก็ถือว่าโอเคเลยนะยังดีอยู่นะ
ใช่แล้วค่ะ
ยังดูดีเลยครับ
ของเราเน้นรถสวยค่ะน้องแบงค์
เราเน้นรถสวยใช่ไหมพี่
ใช่แล้วจ้ะ
เนี่ยแหละมันทางของเราชัดๆสติกเกอร์ยังอยู่นะฮะสติกเกอร์ก็ยังอยู่โอเคครับ
ใช่แล้วนะคะอยู่ครบนะคะ เขาเรียกอะไรตัวปั๊มโตโยต้าก็อยู่ครบนะ
ตัวปั๊ม ยังชัดเจนนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะเหรียญบงเหรียญบาทเนี่ยอยู่ครบเลย
นี่ครับเหรียญ2 บาทก็ยังอยู่เหมือนกัน <laughs> น็อตเนิร์ดแน่นนะครับไม่มีการดึงออกใส่เข้าแต่อย่างใด
ไปค่ะ ใช่แล้ว โอเคไป
โอเคครับผมไป
หลังจากที่เราชมรถทั้งภายนอกภายในกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาสอบถาม
ครับ สอบถาม
ท่านใดที่สนใจนะคะก็ติดต่อเข้ามานะคะ เต็นท์ของเราอยู่ที่รามอินทรากม7เต็นท์ วายพีพี Auto นะคะ อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ ลูกค้ามาไม่ยากนะคะ แล้วก็ ลูกค้านะคะ ถ้าอยากได้ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะคะ น้องแบงค์คือ
ครับผม
สำหรับของเรานะคะ เฉพาะของเรานะ ลูกค้าที่มีเครดิตเพียง 1 เดือนนะคะ อยากย้ำเลย มีเครดิตเพียง 1 เดือนนะคะ สามารถออกรถได้จัดได้เต็มนะคะ ลูกค้าไม่มีติดแท็กนะคะ ทักเข้ามาสอบถามเราได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ลูกค้าถ้ามีบัตรเครดิตที่ใช้งานแล้วเกิน 1 ปีนะคะ สามารถใช้แค่บัตรประชาชนเพียง 1 ใบเท่านั้นนะคะ ในการซื้อรถ ถ้าสนใจนะคะ เช้าเกินน้องแบงค์สมองกำลังคิดค่ะเช้ามากนะคะ
เอออ๋อยังเช้าอยู่ยังเช้าอยู่
ถ้าใครสนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ตามด้านล่างนี้นะคะ เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้า
ครับผมก่อนจากครับพี่
อยากได้รถทักเข้ามาเลย
ขอชื่อรถแล้วก็ราคาอีกรอบนึงครับ
โอเคค่ะนะคะ รถรุ่นนี้นะคะเป็น TOYOTA Yaris 1.5 นะคะ ปี 2008 นะคะ ราคาอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญค่ะน้องแบงค์ผ่อนเดือนละ
ครับ
3,000 นะคะ ไม่ถึงละ 4,000 ผ่อนถูกกว่ามอไซค์ค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากการน้องกุ้งก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องกุ้งขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ